สาธุ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ว่าเสาเอกเนี่ย นี่คือเสาเอก เสาต้นนี้คือเสาเอกนะครับ แต่ว่าเสาเอกเนี่ยจะมีเลขนะครับเนาะ เลข อ๋อ 4602 นะครับ 206 602 หรือว่า 902 นะครับ ตัวเลขนะครับ นี่เด้อ FC นะครับ 902 นะครับ ตัวเลขนะครับ อ่ะ ย้ายหน้าจอชัดๆ คุณผู้ชมนะครับ พาคุณผู้ชมมาที่วัดพระใหญ่ วัดพระใหญ่อยู่อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ หรือบ้านระมาดค้อ ตำบลระมาดค้อ อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ ไม่แน่ใจว่าตำบลระมาดค้อหรือเปล่าเนาะ ตำบลบัวเชดหรือเปล่าเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มาตามรถเครนยักษ์ใหญ่นะครับ ยกเสานะครับ ยกเสาเพื่อจะทำมณฑปปราสาทนะครับ มณฑปปราสาทครอบองค์สมเด็จปฐมบรมจักรพรรดินะครับ ที่อำเภอบัวเชดนะครับ เป็นวัดพระใหญ่นะครับ คุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้รถเครนกำลังยกเสาขึ้นนะครับ ที่เห็นอยู่นี้กำลังทำงานอยู่นะครับ เสาก็แอดจำไม่ได้แล้วว่ากี่ต้นนะครับ วันนั้นมาถ่ายทำอยู่หลายครั้งแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ได้ยกเสาแล้วนะครับเนาะ FC ทุกคนทุกท่าน ได้ยกเสาขึ้นแล้วนะครับ เห็นว่าช่างเนี่ยได้คนขับรถเครนนะครับ คนขับรถเครนนะครับ ฝันว่าได้อุ้มพระนะครับนะ ได้อุ้มพระแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นปริศนาอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเบื้องต้นจะให้ดูทะเบียนรถก่อนนะครับ ทะเบียนรถที่จะให้ FC ได้ชมนะครับเนี่ย ทะเบียนรถเครนวันนี้นะครับ ให้ FC ได้ดูนะครับ 830331 830331 นะครับ แล้วก็ด้านบน เอาด้านบนน่าจะเป็นเบอร์โทรนะ 99 นะครับ 99 สามตัวเลยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ฝากสวัสดีนะครับเนาะ แมววังโปนครุกๆเนี่ย ชาวอำเภอบัวเชดนะครับ จังหวัดสุรินทร์ แอดก็ไม่กล้าไปถ่ายทำ เพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ก็ขออยู่แบบห่างๆนิดนึงเนาะ นะครับ ขออยู่แบบห่างๆนิดนึงนะครับ สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิเนี่ยเป็นตั้งแต่มาอยู่ที่อำเภอบัวเชดนะครับ โดยท่านพระครูรัศมีนะครับ ที่ท่านเป็นประธานในการก่อสร้าง ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดทางกูลนะครับ อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา รัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ และก่อสร้างเพื่อให้ชาวอำเภอบัวเชดนะครับ เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับ เป็น ครับ เขาเรียกว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอบัวเชดเลยนะ เป็นหน้าเป็นตาของอำเภอบัวเชดเลย ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ แล้วก็เป็นที่ของท่านด้วยนะครับ ที่จะสร้างพระใหญ่นะครับ ก็เพื่อจำลองพระพุทธศาสนาของประเทศไทย นอกจากท่านสร้างพระในประเทศไทยแล้ว ท่านยังไปสร้างพระพุทธศาสนาของประเทศสหรัฐอเมริกา ในการเผยแผ่พุทธศาสนาของประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ก็พระครูรัศมีนะครับ อยู่อำเภอบัวเชดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงนะครับ โครงก็ยังไม่ขึ้นนะครับ โครงก็ยังไม่ได้ขึ้น เห็นว่ารถเครนนะจ้างวันหนึ่งน่าจะเป็นหมื่นนะครับ FC นะครับเนาะ น่าจะเป็นหมื่นต่อวันนะครับ เพราะว่าต้องใช้เครนยกอย่างเดียว ใช้เครนยกอย่างเดียวนะครับ ก็อยากให้เสร็จเร็วๆนะครับ FC ที่ชมอยู่นะครับ มีปัจจัยก็ร่วมสร้างได้นะครับ ช่วยสร้างได้ด้วยนะครับเนาะ ทางประเทศสหรัฐอเมริกา และทางคนไทยก็ช่วยได้เด้อนะครับเนาะ ช่วยท่านพระครูด้วย เพราะรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ รายจ่ายสร้างพระใหญ่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะจริงๆนะครับ เพราะว่าเฉพาะรถเครนวันหนึ่งก็ตกวันละ 10,000 บาทแล้วนะครับ อย่างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วยท่านพระครูได้นะครับ ครับ นี่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เนี่ยกำลังยกขึ้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ายกได้กี่ต้นแล้วนะครับ เสาทั้งหมด 40 กว่าต้นนะครับ 44 ต้น 46 หรือ 44 นะ จำไม่ได้นะครับ สาธุ สาธุเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นะ เห็นภาพนี้แล้วก็ให้กดสาธุ แชร์ให้กำลังใจกันด้วยเด้อนะครับ ร่วมสร้างนะครับ ช่วยสาธุด้วยนะครับ ใครมีปัจจัยก็ช่วยทางพระครูรัศมีได้นะครับนะ หรือว่าทางหลวงตาที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆครับ ใหญ่มาก สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดินะครับ ใหญ่จริงๆ เขาบอกว่าช่างเนี่ยฝันได้อุ้มพระนะ พระใหญ่แล้วก็ร้องไห้ด้วยนะครับ FC นะครับ ช่างคนที่ขับรถนะครับ คนที่ขับรถเครนนี่แหละนะ วันที่มายกเสาเครนวันแรกนะครับ ก็ฝันเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่า ฝันแบบนี้หมายความว่ายังไงนะ ท่านดีใจหรือเปล่านะครับ ครับ นี่ประวัตินะครับ ประวัติองค์สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดินะครับ หรือว่าสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิทรงเครื่องนะครับ ทะเบียนรถ ทะเบียนรถชัดๆเลยนะ กว่าจะได้แต่ละต้นละต้นยากมาก FC นะครับ ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลยนะครับ สาธุ สาธุเด้อนะครับ ชาวอำเภอบัวเชดเด้อนะครับ วัดพระใหญ่นะครับ หรือว่าพุทธสถานพระใหญ่นะครับ องค์สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดินะครับ ได้บุญนะครับที่ได้เห็นนะครับ เนี่ยเหล็กยังไม่ขึ้น โครงยังไม่ขึ้นนะ โครงก็เยอะเลยครับนะ ก็ช่างมาตรฐานเลยนะครับ ที่ทำที่นี่นะครับ ต่อไปก็จะมาแล้วก็จะร่มรื่นดีมากเลยนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันเด้อนะครับ อ๋อ เอสเห็นแล้ว นี่ครับ เลข 35/1 นะครับ 35/1 ก็ลองดูเด้อ 35/1 นะครับ ลองดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ 35/1 สาธุ อ่ะ เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วนะครับ 35/1 เห็นแล้วนะครับ 35/1 35/1 35/1 สาธุเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ ฝันว่าคนขับรถเขาฝันว่าไงนะ
คนขับรถไหน
เนี่ยคนขับรถเครนได้คุยไหม
ไม่ได้คุย
อ๋อ เห็นว่าฝันได้อุ้มพระเนาะ อ๋อ
ได้อุ้มพระแสดงว่า
ได้อุ้มพระนะ
มันจะมายกจะมาอะไร
สวยเนาะ สาธุ สาธุเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ ทะเบียนรถน่าจะมานะ ถ้าคนขับฝันแบบนี้เนาะ น่าจะมา FC นะครับ ฝันว่าได้อุ้มพระนะ ได้อุ้มพระแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะครับ น่าจะทะเบียนรถหรือรถนี้จะค้ำคูณในการที่จะมาช่วยทำตรงนี้ให้เสร็จนะครับ สาธุ สาธุนะครับ ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ สาธุ อ่ะ ลำลากันไปเด้อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม